โอ้ นี่ เอ้ยได้อมพี่น้องเอ้ยนี่
หนูแม่ตัวเนี่ย ผูวะ
บักเขือเลยพี่น้องเอ้ย
ตัวผูครับ
ตัวผู้บ่
ตัวผูตัวผู
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องไปสู่ผู้สู่คน พ่อกันนี่แหละครับพระตัวโยมไว้วิถีบ้านดอนครับ มือนี้ว่าพันเตากับพันเตา โอ้ขุดหนูพะนะพี่น้อง ขุดอยู่ทางไหนเดียว ถามไปเบิ่งครับ ว่าหนูอยู่ข้างๆเฮียนพะนะ ใส่เลยหนูอยู่ใส่ โอ้ นี่ครับ
ครับ
พันเตากับพันเตาพี่น้องกำลังเสาะๆแสะๆอยู่นี่ นี่ว่ามังคุดนัว ห่วย ถามเจ้าของเฮียนเพิ่นไปละ ฮะ
บ่
ห่วย
รักขุดรักขุด
สิบ่ไปกินน้ำบ้านผู้ใหญ่บ้านซะเลย <laughs> เอาติดตามมึงพี่น้อง ลุย
ไปเบิ่งครับแดงตัว
ครับพี่น้องพันเต่ากับพันเต่ากำลังซอๆๆอยู่นี่ ใส่หูอยู่ใส่ โอ้ยอย่า เดี๋ยวเสียมสวกมาเลย อย่าบอกเลยว่าหูเสียแล้ว
นี่นะสุดแล้ว
สุดแล้วติ
ตามสุด
หูออกของมาเห็นหูอยู่ข้างกำแพงข้างบ้านพี่น้องเอ้ย เราครับพี่น้อง พี่ครับขุดแต่พี่ ไป <laughs> ต้องข้างกำแพงรอพูดฮอดพูดแล้วครับ สองว่าแล้วตัวนี้ พ่อตัวแล้ววะ เฮ็ดคือพ่อ ขนาดอยู่บ้านลมแห้ง สถานที่แคบไป อีกหน่อยเด้อพี่น้อง <laughs> ใส่หัวแต่ ยังล่ะ ฮะ ยังเปียก เบิ่งพี่น้องหูหนูจังไดจังดักขี้ดีลงไปจัด <laughs> แบบนี้คือขุดสร้างเลยเนาะ โอ้ เอาดึก
แข่งมันไป
บ่ดี เอาครับพี่น้อง ใกล้สิล้มโตพันเตาแล้วครับขุดลงไปนี่ ลูกอ่างทางอยู่
งูมาแล้วพออยู่
โอ้ ติดตามพี่น้องคือโอ้
ไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย
ยังดึกคักแท้ ลึกแบบสั้นทีดีบ่มันลึกแบบ
เขามีคนไงดินเก่า
ลึก
สูบยามันจะเลย ยาสูบโป๊กซื้อให้แดง มันบ่เมาก็หนีเนาะ เมื่อก่อนไอ้สุดเสียมวะ ฮะ สุดเสียมมันเนี่ย โอ้ยอย่าว่าสุดเสียมตัวเว้ย โอ้ย เลิศปืนเก้าด้วย
ปืนโป่งพี่น้อง พันเตาหมาหน่อยนอนได้สันว่า
ซ่องเข้าไปข้างในมั้ง
ให้เห็นตัวมัน
โอ้ยไม่เลี้ยว ท่วมหัวแล้วพี่น้องเลย
ไปทั้งหมดเนาะ
เดี๋ยว ท่านนั่นไปนี่ ท่านขอรับอนุญาตจากของเฮียนเพิ่นไป เฮ้ย แม่นบ่ล่ะ
โอ้ยหมาใหญ่ก็นอนในบาทเนี่ย
ใช่ล่ะ
โอ้ย
ไม่ พี่น้องเอ้ย
นี่ซื้ออยู่
ไก่
เอา
อยู่เด่นดีนะ ที่เย็น
สอนพี่น้องพี่น้อง
พ่อห้างแล้วครับ
หนูโบราณ มันจะตรงไหนให้ แสดงว่าหนูนี่สะอาดครับ
ฮะ
ใส่ภาษาน้ำผมเนี่ย
ให้ไว้พ่อตัวพี่น้องเอ้ยมีหนู ก็ตัว นี่ครับห้างมัน มีห้างพร้อมอย่างดีถ้ามีห้างนี่ต้องมีลูกเลย
เป็ดหนูเลย
สุดเลยสิ ว้าคือตัวนี้เลย
ไปครับพี่น้อง
เอาแปลกงมา
พอแล้วบัด
คงบ่มี
กงมาอยู่
ฮะ
แม่นบ่เลยเนี่ย
พอตัวหนูแล้วพี่น้องพันตะวา
เห็นบ่ เห็นบ่เห็นบ่
แต่ โอ้ นี่
จืดจืดจืด
เอ้ยได้อมพี่น้องเอ้ยนี่
หนูแม่ตัวนี้ ปูวะ
บักเขือเลยพี่น้องเอ้ย
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้บ่
ตัวผู้ตัวผู้
โอ้เขียว โอ้บ่มีขี้มติ
ตัวบ่ได้ตัวได้นั่นละ
ว้า
ครับผม
เขากงพี่น้องเขากงปั๊บว้าย ได้อม เฮ้ย นี่เดี๋ยวได้ยัง
เอา
ได้ตัวหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย จะไปไหนรอดกันวะ บักเขือเลยพี่น้องเอ้ยว่ะ
ไปพี่น้อง ผมเพราะมันมีไฮมันสะอาดครับ
มันอาบน้ำสาหัวสุมือเนาะ
เป็นหลักอาบน้ำในห้องน้ำของผม
ขุดต่อพี่น้องเลย เอาครับพี่น้องกำลังขุดต่ออยู่ครับ ขุดหนูด้วยครับบ่มันขุด เอาต่อเลย <laughs> ขุดทู่ต่อไปนะ <laughs> ได้อม ได้ตัวหนึ่งแล้วครับ ติดตามมึงพี่น้อง เอาครับพี่น้อง ผมซื้อวัสลีนหอยแล้วครับ พันเตากับพันเตา <laughs> สรุปแล้วได้ตัวเดียวพี่น้องเออ ตัวเดียวก็โอเคอยู่
ขุดยากโพดครับ
มุ้ยต้องไป
หูหนูนี่บ่มีอีกแล้วมั้ย เบิ่งสถานที่ขุดรถพี่น้อง เบิ่งขุดมันบ่ ขุดเอาขี้ดินออกบ่ได้
ถ้าปั่นก็แท้ได้เป็นเสียนครับ
เจ้าของเฮียนเพิ่นสิวางไหนบ่ <laughs> เอาครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เกี่ยวซ้ำนี่แหละพี่น้องได้ตัวเดียวเนี่ยเดี๋ยวลง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง ช่องวิถีบ้านดอนครับ นะ
ไปแล้วพี่น้องไม่ไหวแล้ว
ได้แล้วครับ
สวัสดีครับ คลิปหน้าค่อยพรไหมพี่น้อง ได้อมคือเก่า
สวัสดีครับ เด็กอมพี่ไฟตัวว่าละตัวเดียวก็อม
ไปหาไหม
เออ